อย่างนี้มันคือแบบว่า <laughs> แบบกินหญ้า จูบเท้าแต่เราไม่รู้ตัวไงว่ามันสะสม แล้ววันหนึ่งมันระเบิดเลย
อืม แล้วมันก็จบเลย
อะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคิดสิบแปดบวกนะไม่ใช่นะ
แบบเหมือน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  feel แบบ
หลังจากที่นักแสดงสาวต่ายชุติมาอดีตภรรยาของทิมพิธานั้นได้เป็นแขกรับเชิญในรายการซานิเบาได้เบา ก็ปรากฏครับว่าโดนดราม่าถล่มสเละเลย หลังจากต่ายนั้นย้อนเล่าถึงความคลั่งรักในอดีต งานนี้นั้นชาวเน็ตต่างวิจารณ์และก็จับโยงกับอดีตสามีอย่างคุณทิมพิธาครับ ซึ่งซานินั้นนะฮะได้ถามต่ายชุติมาครับว่าอะไรที่เราคิดว่าเราเคยโดนทำแล้วให้ความรู้สึกโรแมนติกอันนี้ดีจัง ซึ่งด้านต่ายนั้นนะฮะก็ถึงกับมีอาการเขินครับพร้อมบอกว่าจูบเท้าก็ชอบเพราะรู้สึกว่ามันน่ารักดีแถมยังมีการย้อนโมเมนต์ถึงอดีตนะครับที่เคยมีการมอบการ์ดให้กันและกันด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่ประทับใจเธอมากจนถึงทุกวันนี้ และหลังจากรายการนี้นะฮะที่ถูกเผยแพร่ออกไปไม่นานก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์วิจารณ์อย่างมากเลยทีเดียว ได้กล่าวถึงคุณต่ายครับอาทิสงสารคุณทิมพิธาจริงๆแค่เรื่องการเมืองก็ปวดหัวมากพอแล้ว คุณต่ายต้องการอะไร อย่าให้คุณต่ายพยายามไม่พูดถึงอดีตสามีเป็นต้นครับ ซึ่งหลังจากเกิดเป็นดราม่าเกิดขึ้นนะฮะทางคุณต่ายเองนั้นก็ออกมาเคลื่อนไหวผ่านโลกออนไลน์พร้อมชี้แจงครับว่าจะถล่มเพื่ออะไรเหรอคะ ดราม่าเพื่ออะไรคะ จะยิ้มสู้ทำไมคะ งงค่ะ ขอแถลงแจ้งตรงนี้ว่าไม่เคยพูดประโยคพิธาหรืออดีตสามีจูบเท้าค่ะ ใครมีหลักฐานไปแคปมาทีค่ะ ในรายการพิธีกรถามถึงประสบการณ์สุดโรแมนติกในชีวิตรักที่ผ่านมา ต่ายเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในความทรงจำที่ประทับใจ ไม่เคยคิดว่าสิ่งที่เรารู้สึกดีจะทำให้คนฟังนั้นตีความ และพาดพิงถึงบุคคลที่เราอาจจะไม่เอ่ยถึงในชีวิตเรา รบกวน หากใครจะโยงให้นึกถึงหัวอกเราบ้างค่ะ รบกวนไปดูคลิปสัมภาษณ์ก่อนนะคะ ก่อนจะพิมพ์หรือพูดอะไร แฮชแท็กสำนักข่าวเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรายงาน
ที่เราคิดว่าเราเคยโดนทำให้แล้วมันรู้สึกโอ้โหโรแมนติกอันนี้ดีจัง ไอ้ต่ายเร็วเร็ว กูคุยกับมันเยอะใช่ไหมให้กูมาสัมภาษณ์มันทำไมไอ้ต่ายเร็วพูดออกมาเร็ว
จูบเท้า
จูบเท้า
มั้งเขียนว่าแบบว่า
อ่า Dear Honey
ไม่ใช่ <laughs> เวลาที่ฉันคิดถึงเธอเนี่ยจะแบบมีดอกไม้ขึ้นมาหนึ่งดอกอะ
เออเออ
งั้นตอนนี้คือแบบดอกไม้คือเป็นสวน แล้วอะไรเงี้ย
Oh my god Oh my god Oh my god แต่เป็นภาษาอังกฤษก็คงรู้นะว่าใครมันก็มันก็ทัชใจเรา
อะไรเงี้ย เป็นภาษาอังกฤษ
และจากคลิปรายการข้างต้นนะครับในประเด็นจูบเท้านั้นที่ถูกโยงก็ไม่ได้มีการเอ่ยชื่อถึงอดีตสามีคุณทิมพิธาแต่อย่างใดจริงๆ ซึ่งหากจะว่าไปแล้วครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะที่สาวต่ายนั้นเจอดราม่านะฮะหลังจากออกมาพูดถึงเรื่องราวความรักครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ